ครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CB 500X ครับ คันนี้เป็นรถปี 2023 เลขไมล์ 3,000 กิโลเมตรแท้ครับเป็นรถใช้มือเดียวจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ 3,986 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์สวยใสฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนมาครับคันนี้ครับกุญแจชิปให้มาครบ2ดอกนะครับรวมถึงกุญแจกล่องหลังด้วยหัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนเดิมสวยตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์เดิมนะฮะฝาปิดรูน็อตครบไม่มีรอยประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆดูนะครับไม่มีเลือนรางเลยครับชุดปลอกแฮนด์เดิมไม่สึกนะฮะ <coughs> ตุ้มไปแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมมือเบรกเดิมคันนี้ได้การ์ดแฮนด์แต่งมาด้วยนะครับกระปุกกันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆไม่มีละลางชุดสีถังเดิมสวยฝาถังสวยครับไม่มีรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังครับต้องบอกว่าไม่มีรอยขนแมวไม่มีบุพลักษ์ยิ้มเลยครับเบาะนั่งยังคงเป็นหนังเดิมครับไม่คดเอาครับไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มาพร้อมกับ rack ด้านท้ายพร้อมกับกล่องด้านหลังแต่งขนาดใหญ่นะครับจาก F2 Moto นะฮะ มาครับด้านหน้ายังคงเป็นชิวหน้าเดิมสวยนะฮะโคมไฟหน้าเดิมครับแทบไม่มีรอยหินครับสวยใสเหมือนใหม่คันนี้มาพร้อมกับชุดไฟสปอร์ตไลท์คู่หน้าอีกหนึ่งคู่ กระบอกโช้คด้านหน้าครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยบังโคลนหน้าเดิมนะครับเป็นสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางหน้าเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ 3,000 กิโลเมตรแท้ครับขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะฮะ กระบอกโช้คสวยคาลิปเปอร์เดิมสวยครับไม่มีรอย คันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนี่จาก H2C นะครับแล้วก็ดูคอท่อครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับนี่ฮะชุดอกล่างนะครับเดิมสวยครับไม่มีรอยบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้าง <coughs> มาครับชุดแฟริ่งด้านขวาสติ๊กเกอร์เต็มครับครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวแล้วก็มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งทั้งตัวบนและล่างเลย นะครับฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวไม่เคยเปิดครับแข้งเครื่องด้านขวาไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับพักเท้าด้านขวายางเต็มครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดแน่นอนครับ มาครับสวิงอาร์มด้านขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับขอบล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์สภาพอยู่ที่ 90% ครับ ไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแน่นอนที่สำคัญมาจากจังหวัดพิษณุโลกเรารับซื้อทั่วประเทศนะฮะ มาครับ โซลาเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไร้ริ้วรอยพักเท้าด้านซ้ายยางเต็มครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งด้วยนะฮะ มาครับชุดแข็งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะชุด crash bar ด้านซ้ายไม่มีรอยนะครับไฟดิ้งด้านซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวเลย หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ฮะแห้งใสครับตามมาตาย Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้าย ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับสัมพันธ์กับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 189,000 บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง 19,000 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกอ่ะถ้าคุณมองหา CB500X สำหรับคันนี้นะบอกเลยว่า รถโคตรใหม่สภาพโคตรสวยเลขไมล์น้อยรถใช้มือเดียวด้วยใครหาอยู่รีบมาครับมาเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ